ด่วน อนุมัติยิงแล้วเขมรบินโดรนถล่มสุรินทร์ภาคตะลึงทั้งประเทศ ยี่สิบ เขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดพร้อมจัดเป็นพารากราฟและหัวข้อย่อยไม่มีผู้ดำเนินรายการหรือภาพประกอบ บทนำข่าวด่วนเขย่าอีสาน สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาปะทุขึ้นอย่างร้อนแรงในชั่วข้ามคืนรายงานล่าสุดเผยว่าโดรนติดอาวุธจากฝั่งกัมพูชาได้ถูกใช้ในการโจมตีพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของไทย โดยมีคำสั่งอนุมัติยิงตอบโต้จากกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อยเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งประเทศต้องจับตาอย่างใกล้ชิดและสั่นสะเทือนไปถึงระดับนานาชาติ จุดเริ่มต้นของความตึงเครียด ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเริ่มร้อนแรงขึ้นอีกครั้งหลังจากมีรายงานว่ากัมพูชาได้เสริมกำลังทหารจำนวนมากใกล้ชายแดนพร้อมติดตั้งอาวุธหนักรวมถึงระบบโดรนยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่สามารถบินได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ในช่วงเช้ามืดของวันที่ เก้า ตุลาคมมีสัญญาณเรดาร์ตรวจจับวัตถุบินขนาดเล็กจำนวนมากพุ่งเข้าสู่เขตสุรินทร์ซึ่งต่อมาได้รับการยืนยันว่าเป็นโดรนติดระเบิดชนิดพิเศษจุดชนวนจากระยะไกลเป้าหมายคือฐานทัพย่อยของไทยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดน นาทีแห่งการโจมตี เสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนทั่วพื้นที่ตลอดแนวชายแดนตอนใต้ของจังหวัดสุรินทร์ประชาชนจำนวนมากต่างพากันหนีตายอย่างโกลาหลขณะเดียวกันหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของไทยได้ตอบโต้ทันที โดยใช้ระบบเรดาร์และอาวุธต่อต้านโดรนรุ่นใหม่ที่เพิ่งติดตั้งเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าหน้าที่กองทัพอากาศยืนยันว่ามีการยิงสกัดโดรนได้มากกว่า สิบห้า ลำและอีกหลายลำถูกทำลายกลางอากาศก่อนถึงเป้าหมายแต่ก็มีบางส่วนที่หลุดรอดเข้ามาได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างบางส่วน คำสั่งตอบโต้ฉับพลันจากกองทัพไทย หลังจากการโจมตีเพียงไม่กี่นาทีศูนย์บัญชาการร่วมได้ออกคำสั่งอนุมัติยิงตอบโต้โดยทันทีกองทัพไทยได้ส่งหน่วยปืนใหญ่ระยะกลางและโดรนลาดตระเวนขึ้นบินเพื่อสืบหาต้นทางของการโจมตี แหล่งข่าวภายในระบุว่าโดรนโจมตีส่วนใหญ่ถูกปล่อยจากจุดลึกในเขตกัมพูชาห่างจากชายแดนราว ยี่สิบ กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกองกำลังพิเศษของเขมรประจำการอยู่การตอบโต้ของไทยจึงถูกดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีโดรนของกัมพูชา โดรนที่ใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกับแบบวิงลุงรุ่นจีนซึ่งสามารถติดตั้งระเบิดขนาดเล็กหรือหัวรบแรงสูงได้จุดเด่นคือระบบควบคุมผ่านดาวเทียมและบินได้ต่อเนื่องกว่า สิบสอง ชั่วโมงการเลือกใช้โดรนลักษณะนี้ทำให้การตรวจจับเป็นเรื่องยาก แต่ทางกองทัพไทยเองก็ไม่ได้ด้อยกว่าปัจจุบันมีการใช้โดรนลาดตระเวนและต่อต้านระบบอิเล็กทรอนิกส์จากโครงการ ดี ที ไอ ซึ่งพัฒนาโดยคนไทยเองมีความสามารถในการรบกวนสัญญาณและทำให้โดรนศัตรูสูญเสียการควบคุม ปฏิบัติการตอบโต้ของไทย กองทัพไทยได้เปิดแผนปฏิบัติการชื่อสุรินทร์ปลอดภัยโดยใช้หน่วยรบผสมระหว่างกองทัพอากาศกองทัพบกและกองทัพเรือในการเฝ้าระวังพื้นที่ทางอากาศและภาคพื้นดินเครื่องบินขับไล่ เอส สิบหก และไกรเพิร์นถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนรอบแนวชายแดนเพื่อสกัดกั้นความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม หน่วยปืนใหญ่ภาคสนามได้เริ่มยิงตอบโต้ด้วยกระสุนเตือนเข้าไปในแนวรบเพื่อกดดันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวต่อเนื่องขณะเดียวกันยังมีการเสริมกำลังรถถังและยานเกราะเข้าสู่แนวหน้า ปฏิกิริยาจากนานาชาติ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติในอาเซียนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเวียดนามลาวและจีนที่ออก